พี่น้องยายบลมีเรื่องสิมาเว้าสู่ฟัง มีเรื่อง เอ่อ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ มันเป็นปัญหาในการที่เรา ยายบลบ่รู้สิเริ่มต้นแบบใดดีพี่น้อง มื้อนี้ยายบลได้คุยกับลูกค้านะคะ คุยกับลูกค้าที่เพิ่นสั่งของ เพิ่นสั่งผ่านยายบลนี่ล่ะ เพิ่นสั่งผ่านยายบลนี่ล่ะพี่น้อง แล้วปัญหาที่มันเกิดคือหยังว่าติก็สิได้เอามาเว้านี่ เอามาเว้าเอามาแชร์นี่พี่น้อง คือมันเป็นแบบนี้ เราส่งของไปให้ลูกค้า ของของน่ะ อ่า เราเช็ก เราเช็กติดตามพัสดุ มันขึ้น มันขึ้นให้เรารู้เบิดว่า อ่า ของถึงไส มื้อนี้ถึงไส อ่า มื้อนี้อยู่จุดใด แล้วไปถึง อ่า นาทีจ่าย แล้วไปรษณีย์อ่า บ่แม่นอันนี้เป็นเคอรี่ แล้วเคอรี่เอาออกไปจ่าย แล้วผู้ใดเป็นผู้รับสินค้า สุดท้ายขึ้นชื่อ ขึ้นนามสกุล ขึ้นเบอร์โทรให้เราเห็นเบิดนะ ขึ้นใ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 บในใบอ่าแจ้งพัสดุที่เราตามนะพี่น้อง บัดนี้ปรากฏว่า อ่า คือเราตามให้แล้วเราก็สบายใจแล้วแม่นบ่เพราะว่ามันแจ้ง มันขึ้นแจ้งเราว่าของถึงแล้ว มีคนรับออกเรียบร้อยแล้ว ขึ้นติ๊กถูก คือสำเร็จจ่ายสำเร็จเรียบร้อยแม่นบ่ อันนี้เป็นของเคอรี่นะคะ เป็นของเคอรี่ เดี๋ยวยายบลจะเว้ารายละเอียดอีกให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งว่าเคอรี่เป็นเคอรี่ส้มหรือเหลืองนะคะ เพราะว่าเคอรี่มันจะมีอ่า มีส้มมีเหลืองเนาะ เป็นแฟตเป็นเคอรี่เป็นอิหยังเนี่ยมันหลายมันหลายบริษัทเดี๋ยวยายบลจะเว้าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งอ่าเว้าคร่าวๆให้ฟังก่อนคลิปนี้ ในเมื่อเราตรวจสอบเช็คพัสดุเรียบร้อยแล้วเราก็สบายใจแล้วว่าของถึงปลายทางเรียบร้อยแล้วของถึงมือลูกค้าแล้วแม่นบ่เราก็แล้วไป ปรากฏว่ามื้อนี้ ปรากฏว่ามื้อนี้ลูกค้าโทรมาแจ้งว่าบ่ได้ของ อ่า โทรมาแจ้งว่าบ่ได้ของเราก็เลยบ่มีคำสิเว้าเลยบัดนี้พี่น้อง เขาก็บอกว่า เขาบอกว่าคงจะเป็นเคอรี่ พนักงานเคอรี่ ปลอม ปลอมชื่อปลอมลายเซ็นเอาออก ว่านายเนี่ย เซ็นออกไปแล้ว ขึ้นชื่อ ขึ้นเวลา ติ๊กถูกออกเรียบร้อย เป็นว่าสั่งจ่ายสำเร็จ ส่งจ่ายสำเร็จ แต่เจ้าฮู้บ่พี่น้อง ของไม่ถึงมือลูกค้า ของบ่ถึงมือผู้ซื้อ อ่า เกิดปัญหาแล้วของมันบ่แม่นน้อยๆเด้บัดนี้พี่น้อง มันเป็นของกินราคาพันกว่าบาทขึ้นนะคะ แล้วบัดนี้เฮาสิบ่ตามสิเฮ็ดจั่งใด ทางปลายทางเจ้าของทางพุ่นคือเบิด เบิดปัญญาแล้วล่ะ เบิดปัญญาตามแล้วล่ะ คือโทรด่าโทรเถียงโทรว่ากันแล้ว เขาก็ยืนยันว่าแต่เขาออกแล้ว แล้วเจ้าของชื่อ เจ้าของชื่อแท้ๆน่ะ เขาก็บอกว่าเขาบ่ได้ เขาบ่ได้ เขาบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ อ่าก็โทรมาบอกเฮาว่าของน่ะ เขาบ่ได้รับเด้อ มันมีคนปลอม อ่า มันมีก็สิพวกพนักงานเคอรี่นั่นล่ะ ปลอมชื่อเขาเอา เอาชื่อเขาใส่แล้วเอาของออก ติ๊กเป็นว่า อ่า จ่ายสำเร็จ โอ้ พี่น้องยายบลก็เลยปวดหัวเลยบัดนี้ ตั้งแต่ผัดยายบลเฮ็ด ขายออนไลน์มา เข้าปีที่สี่ที่ห้านี่แล้ว บ่เคยเจอแบบนี้เลยพี่น้อง บ่เคยเจอแบบนี้ ถ้าเจอก็คือเป็นแบบว่าของช้า โอเคของช้านี่ มีมีบ้างละแล้วก็ ส่งของผิด ส่งของผิดแบบใดวะติ บางเทื่อยายบลให้ของเขาไปบ่ครบ ให้ของไปบ่ครบ บ่เป็นหยังของบ่ครบยายบลเคลม ยายบลยอมรับ เพราะว่า เอ่อเฮาก็มาคิดไตร่ตรองมาแล้วโอ้แม่นเพราะว่าบางเทื่อเนาะเฮาเฮาแพ็คของนี่เฮาหยิบผิด เฮาหยิบผิด ให้คนให้คนที่สั่งหน่อย หลายให้คนที่สั่งหลายหน่อยสลับกันนะแม่พี่น้อง แต่ลูกค้ายายบลน่ะ คือเขาก็ดีนะเขาก็ซื่อสัตย์ต่อเราเราก็ซื่อสัตย์ต่อเขา เขาก็ว่ายายตาย ยายส่งของมาให้หนูเกิน ยายส่งของมาให้หนูเกินตัวน่ะว่าซั่นว่าหนูบ่ได้สั่งหนูสั่งเท่านั้นเท่านี้โอ้ ยายยายยายลืมได้นี่สลับกล่องกัน อันบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอันก็เลยว่าจั่งซี้บ่เป็นหยังเขาก็เลยว่า อ่า บ่เป็นหยังอันยายหนูหนูบ่หนูบ่ส่งกลับไปให้ยายเด้อ หนูสิโอนเงินเพิ่มไปให้ก็คือจบไปแล้วบัดนี้แล้วบัดนี้คนที่ได้ของหน่อย เขาทวงเขาทวงมายายยายส่งของให้หนูบ่ครบบ่หนูสั่งเท่านั้นเท่านี้หนูก็ได้เท่านั้นเท่านี้ก็เลยว่ายายก็อ่ายายบลก็โอ้ยขอโทษหลายๆยายบล ส่งไปให้ใหม่ นะคะส่งไปให้ใหม่อันนี้คือเฮา เฮารับกันโดยที่ว่า ต่างคนต่าง สุจริตต่อกันซื่อตรงต่อกัน บัดนี้ ก็คือจบปัญหาตรงนั้นไปแม่นบ่ อ่าปัญหาตรงที่ว่าของไม่ได้เลย ยายบ่ได้ของเลยเฮ็ดจังได ยายบลสามารถเช็คได้ ทุก พัสดุทุกกล่อง เขาสิมาบอกว่าของบ่ได้เลยนั่นเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่า เนี่ย ของยายบลส่งมีหลักฐานมีหยังผู้นั้นรับไปผู้นี้รับไป มันก็ตรงนะคะก็ตรงเขาก็เลยบ่ได้มีปัญหาว่าเออซื้อผู้นี้รับออกไปแล้วก็เป็นกระแมนกระตรงก็เลยบ่ได้มีปัญหาตรงนั้นเกิดขึ้นเลยเพิ่งจะนะคะตั้งแต่ทำออนไลน์มาเพิ่งจะมีครั้งนี้ เป็นครั้งแรกนะคะเพิ่งจะมีครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ ของส่งไปแล้ว เซ็นชื่อรับออกไปแล้ว แต่ว่า เป็น พนักงานเคอรี่ เป็นคนเซ็นเอาพะนะ ประมาณนั้น แต่ว่าเฮาก็จะไป คือตอนนี้นะ คือ เฮาจะปักปำเลยว่าเคอรี่เป็นคนเอาไป เฮาก็บ่มีเฮาก็ยังบ่ทันได้ตรวจสอบเอาพี่น้องเฮาก็ยังบ่ได้ตรวจสอบ แล้วบัดนี้ อ่าถ้าจะเอากันจริงๆนะ ก็ต้องเอา อ่าเจ้าของชื่อผู้รับออกไป มาแล้วก็พนักงานเคอรี่ที่เป็นคนเซ็นรับของออกไป นำจ่าย เอามาคุยกัน เออมาคุยต่อหน้ากันจังสิรู้ว่าไผ จังสิรู้ว่าไผเท็จไผปลอมมาเถาะแต่ อ่าเจ้าของ พัสดุนี่เขายืนยันเลยนะคะเขาว่าเขาบ่ได้ เขาบ่ได้ให้เขาตายเลยก็ได้เขาว่าบัดนี้ เขาก็ยอมนะคะเขายอมเสียเงินแล้วเขายอมแบบว่าสาปแช่งเลยสาปแช่งคนที่มันเอาไป สาปแช่งคนที่มัน อ่านเซ็นชื่อปลอมชื่อเขาเอาของออกไป เขาก็ยอมรับนะคะ อ่าลูกค้าเขาก็ยอมรับว่าเฮาอ่ะ มีหลักฐาน เพราะว่าก่อนเฮาจะส่งเฮาก็ถ่ายรูป สินค้า ลงกล่องให้ ถ่ายกล่องชื่อที่อยู่ติดสแตมป์ อี เอ็ม เอส ให้ เออติดสแตมป์อ่าไอ้เคอรี่ให้แล้วก็ มีหลักฐานก็คือ อ่า เวลาการส่งออก แล้วก็ ค่าส่งเท่าใด เวลาส่งออกเท่าใด เฮามีเบิดทุกอย่าง ไปให้นายนี่นายนี่ อ่า นามสกุลนี่ เลขที่นี่ เบอร์โทรนี่นะคะ แล้ว เฮาก็ ตรวจสอบให้ เขาบอกว่ายายเช็คเบิ่งให้แน่ว่าของคือนานฮอดแท้ เขาเช็คให้ เช็คให้แล้ว เฮาก็ว่าเออนี่เด้อ ของถึงแล้ว บัดนี้ปรากฏว่าเขาบ่ได้ของ มีการ มีการตอบกลับมาว่าไม่ได้ของ ไม่ได้ของยืนยันแบบหัวหัวส้นฝาสาบาน เขาไม่ได้ของ โอ้ยยายบลก็เลยจะบ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดบัดนี้พี่น้อง แต่เขาก็บ่ได้ว่า ยายต้องรับผิดชอบ ส่งให้ใหม่หรือว่าโอนเงินคืนไม่ เขาไม่ได้เรียกร้องตรงนั้นนะคะ แต่เฮาก็เสียใจนะ เฮาก็เสียใจเพราะว่าของมันไม่ใช่ราคาร้อยสองร้อยนะคะพี่น้อง เป็นราคาหลักพันขึ้น เป็นราคาหลักพันขึ้น แล้วลูกค้าก็เป็นลูกค้าที่ อ่า ซื้อตรงต่อกันอุดหนุนกันมาหลายปีแล้วนะคะ ยายบลก็เลยบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เฮาก็จะพยายามซอยตาม ซอยตามล่ะ เออ จะให้ลูก ไปติดต่อกับ อ่า เคอรี่ต้นทาง ให้เคอรี่ต้นทาง ติดตามไปทางเคอรี่ปลายทาง มันจะมีชื่ออยู่พี่น้อง เฮาสามารถเช็คได้ เฮาสามารถเช็คได้ ว่า เคอรี่ปลายทาง ชื่อจั่งใดเป็นคนเอาออกไป ไปจ่าย ไปจ่ายให้นายนี่จั่งใดเขาคือบ่ได้รับของ แต่กะ มันก็เถียงกันอยู่นี่แหละ เขาก็ว่าเขาจ่ายแล้ว เขาจ่ายแล้ว อ้าว ทาง ทางผู้รับ ทางไอ้เจ้าของ สินค้า ลูกค้าเขาก็ยืนยันว่าบ่ได้รับ บ่ได้รับเนี่ยพี่น้อง มันก็เลย ปัญหามันมาตกให้เราหนักหัวบัดนี้ เออ มันก็เลยมาหนักหัวบัดนี้ กลายเป็นว่า เฮาบ่รู้สิคิดจั่งใดดีบัดนี้พี่น้อง ยายบลปวดหัวเลยตอนนี้นะ ปัญหาเรื่องส่วนตัวครอบครัวลูกเต้าเหล่าหลานก็บ่แฮง ปัญหาเรื่องลูกค้าบ่ได้ของนี่ แต่เขา เขาก็บ่ได้อิหยังดอก คือเขาก็ขอยุติแหละ เขาก็ว่าสร้างมันเถาะ อืม เขาก็ว่าสร้างมันเถาะ ปล่อยถิ่มแล้ว ให้มัน เออ ผู้ใดมันเฮ็ดก็ให้มันเวรกรรมตกอยู่กับมันนั่นล่ะ เออ ก็คือสาปแช่งกันไปล่ะ หั่นล่ะพี่น้อง โอ้ย ยายบลสิเฮ็ดจั่งใด ยายบลสิว่าจั่งใดบัดนี้ เอ้า คลิปนี้ยายบลสิเปิด ฟิวเจอร์ให้แสดงความคิดเห็นพี่น้อง ยายบลปวดประสาทอีหลี อ่ะ ยายบลสิถ่ายให้เบิ่ง อันเขามาฮอดในเมืองแล้ว มาฮอดบุรูดแล้วพี่น้อง